สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้กับเซลล์ไมล์ร้านดีมิเตอร์วันนี้เซลล์ไมล์มารีวิว KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับผมมีทั้งตัว ดี ที และ เอส พี นะครับผมราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นครับลูกค้าลูกค้าดูภาพรวมๆนะครับผมวันนี้เซลล์ไมล์พามาดูภาพรวมตอนนี้ แอล ห้าสิบ ก็มีประมาณ สี่ คันนะครับลูกค้าอ่าอย่างคันนี้ก็ผ่อนได้นะผมนานสูงสุดถึงหกปีเลยยางคู่หน้ายางใหม่ยางหลังคู่เดิมนะครับ ท้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับลูกค้าทุกท่าน นะครับผมคันนี้น่าจะเป็นรถงานไร่นะครับดูยางไม่สวยนะครับผมไม่มีคราบน้ำคราบสนิมนะครับใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดบวกผ่านหลังนะครับลูกค้า คันนี้ชั่วโมงงานประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงงานนะครับ คันนี้คันต่อไปนะครับผม KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รุ่นช้างศึกนะครับ Limited มีแค่ประมาณ ห้าพัน คันหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าทุกท่านคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น มีส่วนลดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผม คันนี้เป็นรถงานรวมงานผสมนะครับผมทั้งงานไร่และงานนานะครับผม คันนี้นะครับผม สี่แสนสองหมื่น บาท นะครับ มีส่วนลดให้เหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดผ่านหลังเป็นรถงานผสมคันนี้ยังไม่ได้เก็บภาพรวมนะครับผมรถเดิมๆมาเลยนะครับลูกค้าทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับคันสุดท้ายนะครับผมสำหรับ แอล ห้าสิบ ห้าแสนห้าหมื่น มีส่วนลดให้เป็น KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมเป็นรุ่น Special นะครับผมชั่วโมงงานคันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงงานเท่านั้นครับผม ภาพรวมยางคู่หน้ายางเดิมยาง ยางสีเส้นเป็นยางเดิมนะครับผมยางเสมอตัวนะครับผม สภาพรวมถือว่าสวยครับเป็นรถงานไร่เลยนะครับคันนี้ น่าจะเป็นดินร่วนนะครับผมยาง ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมนะครับไม่มีคราบอะไรเลย สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับผมลูกค้าที่อยากได้ส่วนลดนะครับสามารถ โทรติดต่อนะครับร้านดีแมกเตอร์นะครับผมหรือว่าเซลล์ไม้ได้เลยนะครับผมติดต่อเซลล์ไม้ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เก้า แปด ห้า เก้า สองเซลล์ไม้ร้านดีแมกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับภาพรวมๆนะครับผมทีมงานดีแมกเตอร์และเซลล์ไม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ